เลขออกสามมันสี่มาตามนี้นะ
ก่อน จ้า อ่า
ครับ
มันมันจะเป็นสามหนึ่ง
อ่า
อ่า
เออสามหกสามแปดสามเก้าเนี่ย
อ่า
อืม
ถ้ามา
กับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านค่ะทางช่องอร พาโชค ชาเนล มื้อนี้ก็มาได้ตามแนวทางของพ่อร้านซ่อมเนาะค่ะเนาะพ่อร้านซ่อมงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์งวดนี้เลยมาตามแนวทางให้ เอฟ ซีทางบ้านคุณพ่อคุณแม่
สิไปสิไปเรียนหยังเรียนบ่มีสูตรอ่ะ
ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเอาไปชมกันเลยจ้า
เลขออกศูนย์สี่ อืม
ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินนำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อจะได้ให้ทางช่องมีกำลังหมูกำลังใจเพื่อสิหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี ทางบ้านต่อไปมื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อร้านซ่อมคือเก่าเนาะค่ะเนาะพ่อร้านซ่อมงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยบ่ค่ะพ่อศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม เอามันก็เข้าตัวหาศูนย์สี่หาสี่ศูนย์น่ะ
โอ้แอดบ่ได้มาตามแนวทางให้
อ่า
เอฟ ซีทางบ้านเนาะค่ะเนาะงวดนี้
อืม หังหังสั้นมันก็รวยแค่งวดแล้วนี่คุณตัวเนาะ
แม่นบ่ค่ะ คุณร้านคุณบ้านบ้านคุณพ่อสิเป็นร้านซ่อมเด้อค่ะเด้อ
ล้านสอง
ร้านซ่อมแล้วก็เฮ็ดแนวทางให้ทางบ้านได้ยินว่า
อืม
ไอ้
เลขมันเข้าดี
เลขเขาดีเนาะค่ะเนาะก็เลยมาตามแนวทางให้ไอ้ เอฟ ซี ทางบ้านเบิ่งบางคนก็ บอกว่าเข้าเต็มๆไปตามแนวทางพอร้านซ่อมให้แน่ว่าซั่นว่าจ้าตามลาดเอาเอาเอาทางมุมนี้เนาะเอาตามแนวทางร้าน
อืม นั่นละสูตรนะครับ
พอร้านซ่อมให้แน่ว่าซั่นว่า
เนี้ยเนี้ยเนี้ย
มื้อนี้เดี๋ยวก็สิให้คุณพ่อเฮ็ดสูตรให้พี่ให้น้องทางบ้าน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดเอาปากกาให้เราจ้าให้เราเก่งเบิ่งก่อน
ถ้าเลขถ้าเลขออกสามเนี่ย นะเลขออกสามมันสี่มาตามนี้นะ
จ้า อ่า
ครับ
มันมันจะเป็นสามหนึ่ง
อ่า
อ่า
เออสามหกสามแปดสามเก้าเนี่ย
อ่า
อืม
งวด
ถ้ามาสี่งวดแล้วนี่เด้
งวดแล้วงวดแล้วงวดที่แล้วเด้
บ่เรียง
งวดงวดที่แล้ว
อค่ะเด้อจ้า
บ่เรียงงวดแล้วนะ
อ่า
มันจะมี สี่ศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์
จ้า
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เด้
อ๋อห้าศูนย์เจ็ดศูนย์
อืม อืมผลสุดท้ายมันก็ออกห้าศูนย์สี่เด้
โอ้เต็มเต็มเลยเนาะค่ะเนาะเต็มเต็มเลยแม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
มันบด หวยเต็มเต็มเป็นหยังได้กำไรหน่อยอ่ะ
สามตัวเต็มเต็มโอ้
อืม
แต่ว่าเพิ่นได้อยู่ว่าซั่น
เร็วบัดนี้
อืมมันมันบ่ได้กำไรหลายมันก็
จ้า
คือว่าน่ะวะ
เห็นทางบ้านว่าโอ้ยเลขคุณพ่อเขาดีคักว่าซั่นว่า
อืม
เขามางวดต่องวด บ่ได้ทันได้หลุดจักเทื่อว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้งวดนี้
บ่ผู้
คุณพ่อเพิ่นสิเฮ็ดให้
ผู้เพิ่นมางวดแล้วเนี่ยเห็นบ่
จ้า
ครับ
เดี๋ยวมันมันต้องศูนย์ห้ามันบ่
อ่า
วางหันแล้ว
เออ
ราคามีหมดสองสามตัว
อ๋อเลยแม่นบ่จ้า
อืมโอ้ยงวดแล้วน่ะ
อ่า
เป็นตาไหนว่าสิ เอา เดี๋ยวนี้ก็ซื้อไว้แล้ว
โอ้จ้าจ้าจ้า
อืม
เดี๋ยวไว้ติ
แล้วบัดนี้
อืม
จ้า
อย่างละสองฮะ เอออย่างขั้นไหน
จ้า
อืม
โอ้ลูกค้าก็เข้าร้านพอดีเนาะจ้าเนาะพ่อจ้า
เออมันสีได้ปลาหรือสีได้เพี้ยนน่ะ อืม
บัดนี้พ่อเพิ่นก็ได้มีแนวทางให้งวดนี้ต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวให้เวลาพ่อเพิ่นจับ
อืม ต่อต่องวด
จับประกบก่อนอ่าให้เวลาเพิ่นประกบแป๊บหนึ่ง
อืมต่องวด อืม
ข้างหลังก็ได้ครับ
เนาะค่ะเนาะพ่อเพิ่นใส่สมาธิในการประกบเลขแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจังใดเฮามาค่อยเบิ่งว่าพ่อเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะจ้ะเนาะ
นี่ล่ะคันคันมามันก็สิมาแบบนี้
ครับ
นะวะ คือยังตัวเบิ่งเนี่ย
ครับ
เนี่ย ตัวเบิ่งปึ๊บ แต่แต่อย่าสู่เรียนไกลสูตรเนี่ยเรียนไกลสูตรมันเรียนบ่ได้
จ้าจ้า พ่อเพิ่นมีสูตรเนาะ
เพราะเพราะว่าเฮาเฮ็ดไว้ปึ๊บ แต่ละงวด
จ้า จ้า
แล้วบัดนี้
เบิ่งอย่าค่ะ
ตัวสังเกตเบิ่งโลดน่ะหังสั้นมันสิได้เรียนกับพ่อบักเซียนบ่
อืม
จ้า
แต่พ่อบักเซียนได้ หมื่นบัดกูได้ก็ได้สองร้อยน่ะ
เออ อย่างนี้เราว่าได้หมื่นหนึ่ง
ไอ้มา
เออเนี่ยโอ้หามึงเอ้ยว่า
ครับ
มาเต็มๆอยู่ทั้งมาเต็มๆบางครั้งมันก็บ่ได้อยู่คันได้อยู่กับพ่อเอกไม่ห้อย
อืม
ติดทั้งสองตัวทั้งตด
ทั้งสองตัว
จะ
ทั้งเต็งพุ่นแหล้ว
เนียนๆเล่นมาพอ
อ๋อ
เออ มันก็
พอแล้วอย่าเอา
นี่เด้ หำ
ครับ
มันก็นี่เด้ ห้าศูนย์สี่น่ะ เต็มเต็มตัวน่ะมึงบ่แม่นบ่
อ๋อ เออแมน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 
เออก็เต็มเต็มตัวน่ะห้าศูนย์สี่
สูตร
เออจ้า
น่ะ
คำนวณของเพิ่นเนี่ยครับ
เออคำนวณ
เออสูตรคำนวณของไอ้
อืมสูตรคำนวณต้องเรียนตามสูตรถ้าบ่เรียนตามสูตรนี่เซิน
พอสร้างเพิ่น
อืมมันบ่ได้
บัดนี้งวดนี้ตัวได้หรอพ่อ
เอ้า
ก็ได้
งวดนี้
สี่สี่ดีนะ
ถ้าเลขมาเก้าสองเก้าสี่เก้ายังไหม
อืม
มันสิเป็นไปบ่ได้ดอกสองเก้าสี่เก้าถ้ามาเก้าจริงแม่นบ่ตัวว่า
อืมครับ
อ่า
น่ะ
อืม
บัดนี้ ถ้ามันมาเจ็ดบัดน่ะ เนี่ย
มันสิติดเจ็ดหยัง
ถ้ามาเจ็ดมันก็ต้องเป็น สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แต่ว่าสามตัวนี่บ่ฮู้
อ๋อ
อาจจะเป็นสองสี่เจ็ด
ครับ
เออสองเจ็ดสี่จ้ะ
จ้า
อืม
เออมัน
เอฟซี ทางบ้านผู้ใดได้ยินก็ฟังเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ถ้าเบิ่งบัดเลขออกมาพุ่นละ
แม่นมันจังสีนั่นเนาะ
เออ
มันก็ธรรมดาเนาะมีเขามีหลุดเนาะพอเนาะ
ไม่มัน
เออมันเป็นสูตรคำนวณเนาะครับ มันเป็นเออ
เลขมันมีแค่สิบตัวมันบ่หลายตัวหรอก
แม่น อันนี้คือเป็นสูตรคำนวณเป็นแนวทาง
อืมต้องเบิ่งตามนี้ เฮาเล่นตามสูตร
ครับ
อืม ถือก็สั่งไม่ถือก็สั่ง
อืมบ่เออแม่นมันแม่นมันบ่มีผู้ใดฮู้เนาะพ่อเนาะ
ถึงเวลามันหักสิได้อืม อืม ถ้าบุญวาสนาเฮามีตั้งแต่ซื้อหาศูนย์ยังบ่กลับศูนย์หาเด้
แม่นถือถือ
เออ
ความประมาท
เออผมประมาทมักจนสิตายมักจนสิตายเต็งแม่มตัวนั่นล่ะผลสุดท้ายก็
แม่น แม่นบัตรสิซื้อบ่เอา
อืม
อืม
เห็นบ่เลขออกวังหันเลขออกศูนย์ห้า
ครับ
กูฝากไปซื้อฮอดอุดร
อืมเลขงามไปหาศูนย์สี่งวด
อัน
งวดเมื่อกี้นี่
พอดี ฝากไปพันหนึ่ง
อืม
เอ้าเลข เขาอั้นว่าซั่น
อืม
อั้นเขา
อืม
หมื่นเจ็ดงวดนั่นน่ะ
อ่าได้สองหมื่นเจ็ด
ได้สองหมื่นเจ็ดมันบอกกัน
อืม
นั่นเนาะโอ้ยหาแม่มึงไงวะ
อืม
ผลสุดท้าย นี่ละสมพอมันถามหาอยู่บ่เซาบักลับ
โอ้จ้า
อืม
แล้วบัดนี้อันพ่อพ่อได้คำนวณไว้แล้วแม่นบ่งวดนี่
คำนวณพร้อมซื้อพร้อมแล้วซื้อแล้วซื้อน้ำอึ้งเด้
บ่ อ๋อจ้าแล้วบัดนี้อั่น
อืม
ได้ตัวใดคำนวณออกมาแล้วปู่
คำนวณให้ เอฟ ซี บ้างไง
เอาตัวตัวสำคัญ
เอาเอาข้างหลัง
เขียนเลยเขียนตัว
ตัว
เขียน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 ใส่พี่
ใหญ่ๆโลด
เอาก็ตัวสำคัญก็สี่เจ็ดเห็นเด้
เออเออกันนั่นแหละเขียนใส่
เขียนให้แน่จ้าเขียนให้แน่
เขียนใส่ให้ เอฟ ซี เพิ่น
จ้า
เขียนเห็นหยังมันก็เป็นสี่เจ็ดคือเก่าถ้ามา
วันที่หนึ่งเดือนเจ็ด
โอ้ยตัวไปเขียนเอาก็ได้ได้ดอกภาษาวันที่นึง
บ่ ให้ให้เจ้าละเขียนน่ะ
อืม
มันจังขังจังขัง
อืม
หนึ่ง
ของขังบ่เนี่ย
อืมของขัง
อืม เดือนเจ็ดบ่เดือนไหน
แม่น
อืม
กรกฎาคมบ่ฮอดแล้วเดือนหกมิถุนาเด้เนี่ยเดือนนี้ หกมิถุนาเด้ตา
บ่ต้องเล่นหลายตัว
น่ะ
อืม
มากก็ให้มันถือจังๆโลด
เดี๋ยวมาเดี๋ยวที่ขอเขียนตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่อ้ายเอาไปหลอกเขียนตัวใหญ่ๆให้ เอฟ ซี เบิ่ง จ้า ลูกค้าก็เข้าร้านค่ะ <laughs> ลูกค้าก็เข้าร้าน ยางกะหัว เดี๋ยวจั่งใด ให้แนวทาง เอฟ ซี ทางบ้านก่อนเนาะพ่อเนาะจ้า
อืม
ใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะใจเย็นๆ
โอ้ยใจเย็นตัวเล่นงานน่ะ
อ่าใจเย็นๆอ่ะ สิไปทางใดก็ใจเย็นๆซะก่อน
เออถือถือจังๆถือแค่เดียวเท่านั้นบ่ถือหลายเที่ยเด้อ เออถือจังๆ
บอกว่าจับถึงแล้วครับ เอาจับไป
อ่าโอ้ยสิบ่ออกซะบ่เนาะงวดนี้
เอาให้เอฟ ซี
จ้ะยุกๆยิกๆเนาะมื้อนี้เนาะโอเคจ้าทางบ้านแคปหน้าจอ
อืมบอกว่ามัน
เอฟซีทางบ้านแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่
เออมันจะค่อยสิมีเงิน อืม
ผู้ใดที่อยากอยากได้แนวทางของพ่อร้านซ่อมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้มาตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นถือตัว
งวดที่แล้วเพิ่นถูกเต็มๆเลยค่ะจ้าเลขเพิ่นเข้าศูนย์สี่เนาะพ่อเนาะเอาลงเลยจ้า
เลขมันเข้า งวดก่อนก็เข้า
ศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่เลยบ่พ่อสามตัวเลยบ่ค่ะงวดก่อน
ห้าศูนย์สี่
ป๊าดงวดนี้บ่มีสามตัวแปะให้ เอฟ ซี ทางบ้านเลยบ่พ่อ
บ่บ่มีหยังว่า
ตัวตัวมัก
เบิ่ง
ตัวมักตัวใด
ตัวใดพอ ตัว
ฮะ
วงกลมให้เอฟซีเนี่ย
ใดตัวมักก็มูเอาวงกลมเลยเอา
จ้า
สองสี่เจ็ดยังวะ
สองสี่เจ็ดเอาเขียนลงไปให้เพิ่น
อืม
โอ้สองสี่เจ็ดเขียนไป
โอ้สามตัวเลย
อืม
สามตัวเออ
เนาะค่ะเนาะ สองสี่เจ็ดแดงจึ้งครึ่งเลยบาทนี้เอาเอากลมๆเลยนี่คือเลขสามตัว
สี่สองสี่เอ่อสี่เจ็ดเนาะแสดงว่าเราเรามักสี่เจ็ดเนาะ
อ่ามักสี่เจ็ดแล้วมักสี่เจ็ดแห้ง
เออสองสี่เจ็ด
อืม
อ่าโชว์
แล้วก็ ซื้อแล้ว
จ้าโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยคุณพ่อ
อืม
แดง
โ
เออซื้อแล้วบอล
คือ
อ้
ธรรมดาดอก
อืมอืมอืม
อืม
จับมาที่ไหนครับ
จ้าจ้า โอ้ให้ เอฟ ซี ทางบ้านมันมานำคุณพ่อนี่เด้อ
อืม
จังใดมาพบมาพ้อกันคลิปแรกอะ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมาน นำพ่อนำแน่เนาะพ่อเนาะงวดก่อนเพิ่นให้ห้าศูนย์สี่
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มาตามให้เพราะว่าฝนฝนมันตก
เต็มๆเลยเนาะโอ้บ่ได้มาตามให้
อืม
งวดนี้มี เอฟ ซี ขอมาว่ามาตามพ่อร้านซ่อมให้แน่งวดที่แล้วเพิ่นให้สามตัวเข้าเต็มๆเลยว่าซั่นจ้างวดนี้ก็สามตัวคือเก่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
สามตัวมันก็ สองสี่เจ็ดเด้อ
นั่นน่ะสองสี่เจ็ดเต็มเต็มเลยแม่นบ่ค่ะ
เออ
เอาลงเลยค่ะคุณพ่อ
ครับเออคันเลขออกสองสี่เจ็ดแท้ๆมันโอเค
เขารุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเออ
เอาลง
ตัวนั้น
สูตรคำนวณ
จ้ะ จะได้กับขอบคุณขอบคุณคุณพ่อเนาะค่ะเนาะคุณพ่อร้านซ่อม
อืม
เลขมันมีเขามีหลุดเนาะ
หลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่มาให้แนวทาง เอฟ ซี ช่องทางนี้กับไอช่องนี้ก็เป็นเพียงแนวทางในการอ่า
เรื่องส่ง
จ้าบ่บ่ให้แนะนำให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อจ้า
อืม บ่แล้ว
หวยมีเข้ามีหลุด
อืม